เรียนรู้สุภาษิตไทย จากนิทาน เรื่อง ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิด ณ บ้านเล็กๆในเมืองใหญ่ มีเด็กชายชื่อว่าต้นกล้า อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ต้นกล้าเป็นเด็กชายที่ร่าเริง และชอบเล่นสนุกสนาน วันหนึ่ง ขณะที่คุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงาน ต้นกล้าเล่นฟุตบอลอยู่ในบ้าน แม้จะรู้ว่าห้ามเล่นบอลในบ้าน แต่เขาก็อดไม่ได้ ต้นกล้าเผลอเตะลูกบอลแรงเกินไป ลูกบอลกระแทกเข้ากับโทรทัศน์ เสียงดังปั้ง หน้าจอเกิดรอยร้าวทันที ต้นกล้าตกใจมาก เพราะรู้ว่าโทรทัศน์เครื่องนี้มีราคาแพง และคุณพ่อคุณแม่ก็กำลังจะกลับบ้านมาแล้ว เขาจะทำอย่างไรดี เขามองเห็นผ้าคลุมที่คุณแม่มักจะใช้คลุมโทรทัศน์ เวลาไม่ได้ใช้งาน ต้นกล้ายิ้มออกมา คิดว่าเขาพบวิธีซ่อนความผิดแล้ว เขารีบนำผ้ามาคลุมโทรทัศน์ไว้อย่างเรียบร้อย หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่สังเกตเห็นอะไรผิดปกตินะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่กลับมาถึงบ้าน พวกเขาสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างแปลกไป โทรทัศน์ถูกคลุมด้วยผ้า ทำไมวันนี้คลุมโทรทัศน์ไว้ล่ะลูก ปกติต้องเปิดดูการ์ตูนไม่ใช่หรอ คุณพ่อถามด้วยน้ำเสียงสงสัย ต้นกล้ารู้สึกอึดอัด เขาไม่กล้าสบตาคุณพ่อ และไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดี คุณพ่อเปิดผ้าคลุมออก และพบกับรอยร้าวขนาดใหญ่บนหน้าจอโทรทัศน์ ต้นกล้าร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิด และสารภาพว่าเขาเป็นคนทำโทรทัศน์พัง ต้นกล้า การทำผิดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องกล้ายอมรับผิด ไม่ควรโกหกหรือปิดบังนะลูก คุณพ่อพูดด้วยเสียงอบอุ่น ต้นกล้าขอโทษครับ ต่อไปนี้ ต้นกล้าจะระมัดระวังและเล่นอย่างปลอดภัยมากขึ้นครับ คุณพ่อคุณแม่ยิ้มและกอดต้นกล้า ไม่เป็นไรลูก คราวหน้าต้องระวังให้มากๆนะ ต้นกล้ารู้สึกดีที่ได้พูดความจริง และได้เรียนรู้ว่าการยอมรับผิดเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือ แม้เราจะพยายามปิดบังความผิด แต่ความจริงย่อมถูกเปิดเผย เหมือนช้างตัวใหญ่ที่เอาใบบัวมาปิดก็ไม่อาจซ่อนมันได้ สิ่งที่ถูกต้องคือการกล้ายอมรับความผิดและแก้ไขด้วยความจริงใจ